ครับในส่วนนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ การขับรถบรรทุกเลี้ยวซ้าย เพื่อลดความเสี่ยงและให้เกิดความปลอดภัย ในการขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุบนถนนหนทางประกอบด้วยหลายปัจจัยสถานการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการขนส่งทางบก ของประเทศไทยเป็นที่ทราบ กันดีว่าปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนประกอบด้วยความผิดพลาดของ ผู้ใช้ถนนความบกพร่องของรถ ถนนสิ่งแวดล้อม โดยอาจเกิดจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งหรือเกิดจากหลายปัจจัยร่วมประกอบเป็นสาเหตุลูกโซ่ จากสถิติคดีทางการจราจรทางบกพบว่าอุบัติเหตุจากการจราจรทางบก จากรถบรรทุกขนาดใหญ่รถโดยสารมีจำนวนมากสูงถึง 4,000 กว่าครั้ง ต่อปีหรืออาจจะมากกว่านี้ถ้าเกิดรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกัน ความเร็ว เพิ่มโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุยิ่งความเร็วสูงระยะของการหยุดรถก็จะลดลง ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการจราจรทางบก ในการขับรถ จุดบอดพื้นที่บอดพื้นที่ที่มีความเสี่ยงของรถบรรทุกมีมากมาย วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ พื้นที่เสี่ยงแล้วก็ จุดเสี่ยง หรือจุดบอดของรถบรรทุก จากสถิติข้อมูลอุบัติเหตุจากการจราจรทางบกเกิดจากคน 90% เกิดจากรถและสภาพแวดล้อมหรือถนนอยู่แค่ 10% สาเหตุเกิดจากผู้ขับขี่มีความพร่องทางด้านร่างกายมีความพร่องทางด้านจิตใจอารมณ์ขาดประสบการณ์ในการขับรถบนท้องถนน สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุจากผู้ขับขี่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบหรือข้อบังคับไม่รู้จักป้องกันตนเองเช่นขาดความระมัดระวังหรือขาดขับรถตามคันหลังในระยะกระชั้นชิด แนวทางในการขับรถเพื่อลดความเสี่ยงประกอบด้วยทัศนคติ การขับรถเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุแม้ว่าเหตุแห่งอุบัติเหตุนั้นจะมาจากความผิดพลาดของตนเองหรือของผู้อื่นหรือจาก สภาวะแวดล้อมที่เลวร้ายไม่เอื้ออำนวยสำหรับการขับขี่ก็ตามโดยมีเป้าหมายในการขับรถไม่ให้ไปชนผู้อื่นไม่ให้ผู้อื่นมาชนเราไม่เป็นต้นเหตุ หรือสาเหตุให้ผู้อื่นชนกันแล้วก็ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยนี่ก็คือวัตถุประสงค์การขับรถเพื่อลดความเสี่ยง ในกรณีที่เราขับรถเลี้ยวซ้าย อันไหนที่เราจะแก้ไขหรือ ปกป้องหรือลดความเสี่ยง อันไหนเราทำได้เราก็ควรทำ ทัศนคติในการขับรถ ที่ปลอดภัยได้แก่มีความเอื้ออาทรต่อผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆเสมอ ยอมรับและเตรียมพร้อมความผิดพลาดของผู้อื่น ยอมรับว่าไม่มีงานใดเร่งด่วนจนกระทั่งทำให้เราต้องขับรถเร็วเกินกว่าที่กำหนดหรือกฎหมายกำหนด ปัจจุบันนี้ปริมาณของรถได้มีการเพิ่มขึ้น รถติดไม่ได้บอกว่าจะลดอุบัติเหตุ แต่ในห้วงเวลานั้นในเรื่องของสถิติข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุในขณะที่รถติดหรือจากสภาพการจราจร มันจะไม่เพิ่มขึ้นหรือลดลง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เลยจากจุดที่มีรถติดหรือการจราจรคับคั่ง